เอาเลย
ค่ะอาจารย์เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ 71 ปีค่ะ มาด้วยอาการอ่อนแรงแขนขาข้างขวาแล้วก็ชาด้วยค่ะ เป็นมา 2 วันก่อนมาโรงพยาบาลแล้วค่ะ
2 วันแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคก็ตรวจร่างกายเจออะไรบ้างนะครับ
เจอตรวจร่างกายก็คือมอเตอร์ข้างซ้ายนะคะ เป็นเกรด 4 ค่ะ ทั้ง upper แล้วก็ lower motor เลยค่ะ
โอเค
แล้วก็พูดชัดดีค่ะ ไม่มี dysarthria เลยค่ะ
มีสูบบุหรี่ไหม
สูบบุหรี่ค่ะ เป็น active smoking ค่ะบุหรี่ขี้โย
โอเค
10 มวนต่อวัน
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะโอเค
ค่ะ
นี่ก็เป็นการทำงานของหมอไม้นะครับนะวันนี้เนี่ยก็จะอยากเล่าให้พวกเราฟังนะก็คือว่า เวลาผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือหลอดเลือดแตกเนี่ยนะครับ เวลานี่คือสำคัญที่สุด เวลาแปลว่าเมื่อไหร่นะครับ ที่เราจะมาแล้วหมอรักษาได้ดีที่สุดเนี่ย ก็คือต้องเร็วที่สุดเนาะในปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีระยะเวลาที่แบบว่าอยากจะรักษาเร็วที่สุดคือใน 6 ชั่วโมงแรก ถ้าคุณมาหาหมอเร็วเนี่ยใน 6 ชั่วโมงแรกเนี่ยคุณมีโอกาสฟื้นคืนจากอัมพาตได้เยอะที่สุด เพราะมีการรักษาหลายอย่างในช่วงที่เป็นฉับพลันเนาะเช่นเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดยาลิ่มเลือดเนาะหรือว่าการ ไปเข้าสายสวนเพื่อดูดลิ่มเลือดออก หรือใช้ตะข่ายคล้องหลอดเลือดลิ่มเลือดออกมาเนี่ยก็สามารถทำได้ภายใน 6 ชั่วโมงแรก ถ้าเกิดว่าเกิน 6 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยโอกาสที่ทำงานได้เนี่ยก็น้อยลงครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณต้องรู้เลยนะ คืออันที่หนึ่งคือสัญญาณเตือน สัญญาณเตือน 4 ข้อที่โอกาสเป็นอัมพาตนั้นนะครับ ก็คือ1นะครับอ่อนแรงครึ่งซีก ชาครึ่งซีก แบบนี้อย่ารอช้าครับ รีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ อันที่2ครับก็คือว่ามีอาการปวดศีรษะตามัวฉับพลัน อันที่3คือเวียนศีรษะเดินเซฉับพลัน และสุดท้ายครับก็คือมีอาการปากเบี้ยว พูดไม่ชัด หรือฟังคนอื่นไม่เข้าใจแบบนี้ครับคือสัญญาณเตือน4อย่าง ที่คุณต้องรู้ว่านี่คือสัญญาณเตือนอัมพาตแล้ว ต้องรีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ อันต่อมาครับคุณต้องพยายามสื่อสารและต้องรู้ว่า อาการเริ่มเป็นกี่โมงครับ ถ้าคุณพอรู้คุณต้องรีบเก็บข้อมูลไว้ เพราะคุณหมอต้องถามคุณแน่ว่า อาการเริ่มตอนกี่โมง เช่นเป็นตอน8:30เป็นตอน 10:30เป็นขณะทำอะไรอยู่กำลังทำสวนอยู่แล้วล้มลงกำลังกินข้าวอยู่ หรือถ้าคุณเป็นหลังตื่นนอนแปลว่านอนนอนอยู่ตื่นขึ้นมาปุ๊บอ่อนแรงพิการไปแล้ว แบบนี้คุณต้องรู้ว่า หลังจากก่อนหน้าช่วงนั้นที่เห็นเป็นปกติครั้งสุดท้ายคือเมื่อไหร่ เพราะจะเป็นข้อมูลให้คุณหมอตัดสินใจว่าจะให้ยาลิ่มเลือด หรือจะไปดูดลิ่มเลือดออกนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือข้อมูลสำคัญมากๆ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถรอดพ้นความพิการได้นะครับ หมอไม้ครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ให้ฟันฝ่าอุปสรรค แล้วก็ให้ มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ สังเกตตัวเองนะครับ ให้รู้จักว่านี่คือสัญญาณเตือนอัมพาตเพราะ ใครๆก็ตามเป็นโรคนี้ได้ ปัจจุบันนี้เจอคนอายุ 30 40 เป็นอัมพาตเยอะแยะแล้วครับล้วนแล้วแต่ทุกคนเนี่ยบางคนก็จะมีไขมันโลหิตสูง เป็นเบาหวานที่ไม่รู้ตัว เป็นความดันโลหิตสูงที่ไม่รักษานะครับ เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ สวัสดีครับ